สวัสดีจ้ามื้อนี้ย่าสิพามาเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้ลูกไผ่ลูกชายกินจ้า
<laughs> มื้อนี้แม่ย่ามาโชว์ฝีมือจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้เพิ่นกำลังตำข้าวเบือเด้อจ้ะพี่น้อง ตำข้าวเบือกับใบหยังก็แม่
ย่านาง
ตำข้าวเบือกับใบยะนางเด้อจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้เนาะ หน่อไม้สดเนาะแม่เนาะ
หน่อไม้สด
หน่อไม้สด
ต้ม
ใส่น้ำไป ตำเอาน้ำยะนางเนาะแม่เนาะ
จ้าน้ำยานาง
เรียบร้อย เทน้ำยะนางจ้ะ
ปลาแดก
น้ำปลาแดก ขนาดท่านได้อันนี้ยังหอมเหรอแม่
ไปเฮาหั่นนี่
เห็ดบดเด้อจ้าพี่น้อง ใส่ลงไป
ผักบวบลง
บักบวบลงไปค่ะ
ผงชูรสใส่จ้า ยอดผักบวบลงซ้ำจ้า
เกลือลงไปแล้วจ้า
สูตรกับบ้านเฮานี่ล่ะแกงพื้นบ้านเฮานี่ล่ะ พ่อเบิ่งแม่เพิ่นพาเฮ็ดให้กินน่ะตะน้อย จ้า
ผักอีตู ผักอีตูลงไปแล้วจ้า เครื่องหลายแห้งเนาะแม่เนาะ
เครื่องหลายแห้งมันจังแซ่บผักมึงแน่พี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บว่าซั่นพุ่นน่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุมสุขครับกลับมาพ้อความแซ่บกับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์คือเก่าครับมื้อนี้ผมก็ต้องเบียร์สิพาพ่อพี่น้องมากิน
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงจ้า
ครับผมพี่ไผ
ฝีมือแม่ย่า
แม่ยาเห็นเหรอ
แล้วก็สิมีปลาวงจ้าพี่น้อง
ครับผมเจียวแม่ยา
แจ่วข่าจ้ะแม่ย่าตำใหม่จ้ะพี่น้องจ้า
ก่อนจะไปกินน้ำกันพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์เด้อครับผม ฮะพี่น้องกินน้ำกันครับแซ่บน้ำกัน
สดจักบาท
อู้ไข่มดแดงพี่น้อง
บู๊ย
พี่น้องเลย มดแดงครับไข่มดแดงเห็นบ่พี่น้องกินน้ำกันครับ
บ่เห็น เนาะ แตกเปาะบ่
แตกในปากใช่ไหม
อืม
เจียว เนาะ เปลือก
แซ่บ
มันแกงใส่บักบวบครับพี่น้อง บวบอ่อนๆอยู่สวนคือกันครับผัก
แจ่วข่าจ้ะพี่น้องจ้า อืม
น้ำมันสดๆอ่อนๆบักบวบอยู่สวนเนาะ ยายจัดให้
ปลาวง แซ่บ
ปลาเป็นตัวนี่เนาะแต่เขามากรีดเอาเนาะ
บ่รู้
คิดว่า
<laughs> บ่แม่น แม่นอยู่บ่ฮะ
คิดว่า
แม่นบ่ ปลาเป็นตัวแล้วเอามาเฮ็ดบ่
จัก <laughs> อากาศร้อนอีกแล้วพี่น้องมันเนี่ย
บักบวบอ่อนๆจ้ะพี่น้องจ้าอยู่สวน
ไข่มดแดงนี่มันเข้ากันครับแตกก็แปะก็แปะเนาะ
แซ่บอีหลี อื้อหือ แจ่วข่า จำหลายบ่ได้เด้อ
<laughs>
มันเผ็ดมันออกร้อน
มันจะเลยนี่ล่ะก็จะกินได้โดนพี่น้องกินได้โดนได้แซ่บในตู้เย็นเนาะ กินได้นานครับ
แต่ก็ตุ๋ยเอาคือเก่า
อืมอืมอืม กัดถือกินคา กัดถือคาหอม
หอม ดอกส้มจันทร์จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านออกดอกหลายหลาย
จังว่าย่ายว่า บ่ได้แท้มันออกหน้าหนาวแล้วนะ
เก็บมาตั้งหลายปีบ่สังเกต
<laughs>
เพิ่งมาสังเกตว่าอ๋อ มันออกหน้าหนาวเนาะ
แม่ผมเพิ่นสิลืม บ่ค่อยมีความจำ บอกเพิ่นบ่ได้เด้ บอกก็ว่า กูบ่มีความจำมันว่า
เราเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้บ่
<laughs> แม่น เรื่องยืมเงินบ่เคยลืมจักเทื่อ <laughs> แซ่บเนาะ
เจ้าข่านี่บ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ
บ่หวานเนาะ
บ่หวาน
แบบโบราณ ของเราเนี่ยนะ ทำให้พ่อผมกินแต่สมัยแต่ก่อนครับ
แจ่วข่าแบบ บ้านๆเนาะ
แต่ว่า บ่รู้ว่าพี่น้อง นิยมปลูกบ่ข่าน้ำ สมัยแต่ก่อนเขาเจ้าปลูกอยู่สระน้ำอยู่เอิ้นว่า คันบ้านผมเอิ้นเป็นหนองสาครับหนองสาเจ้าขุดเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังเขาเจ้าสิปลูกคู่ใส่หนองสาไว้ล้อมเต็มเลยข่าน้ำยาม แม่สิเฮ็ดแจ่วเพิ่นก็สิไปขอเขาเจ้าแต่ก่อน บ่ค่อยมีเด้อเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยมีครับพี่น้อง จังว่า เจ้าให้พี่น้อง
เมนูอีสานแบบกินข้าวได้หลายอีหลีเลยพี่น้อง ปั้นข้าวเหนียวบ่ยาเลย
แซ่บเนาะกินยามใดก็ดี ไม้ไผ่กับน้ำไผ่ไม้ไผ่ธรรมชาติครับ
ตัดทิชชู่หน่อย
ถามว่าพี่เล็กมีอะไรบ่มีขายเห็นได้หน่อย ไม่ผมเนี่ยผมไป กินลงชิป พอดีเด้พอดีเพิ่นว่า
เอาใส่ว่าบ่มีขาย
บ่ดวงตัวดีเด้อนี่เพิ่นเศร้าเขาไปหาพอดีไง เศร้าไปหามาบ่เห็นบัดเพิ่นออกมาอีกครั้งนึงเพิ่นเห็นนอใหญ่ครับนอนึง ไปหาเลาะซื้อเป็นแหนงนำเขาวันนี้อันนี้แบบนี้เคลื่อนว่าแหนงเลยนี่ พี่น้องนี่
อืม
เคลื่อนว่าแหนงหน่อไม้เด้อนี่
แหนงหน่อไม้
แบบนี้ ถ้าแบบนี้เคลื่อนว่าหน่อไม้นี่ไอ้ที่เอามา
นอนน้อยๆนะบ่
หั่นเอา อันนี้แหนงนี่แหนงนี่ จักคนแหนงจักคนหน่อไม้ <laughs> เฒ่าแล้วคอยก็ดี เฮ็ดบดเนี่ย เพิ่นนิยม แกงใส่กันกับหน่อไม้นี่เฮ็ดบด
อืม
บ้านพี่น้องเอิ้นหยังครับเนี่ยบ้านผมเอิ้นเฮ็ดบดเนี่ยนะ ไข่มดแดงเนี่ย สมัยก่อนพวกป้า ก็ อ้อมวงแกงหน่อไม้อะ ปลานี่เนาะย่านี่เนาะ แล้วก็ตำหุง หน่อยเด้ มันจะเข้ากัน ในก่อน ผมมากินเหรียญครับพี่น้อง ทำไมอ่ะถามเลย ถามมึงเบียร์มั้งครับ งามไม่ได้ผมเกี่ยงเนี่ยเราถือว่าผมกินแต่ครับ <laughs> ผมมักเอาใส่ถ้วยไปกินเหรียญนะบ้านผมเอิ้นกินได้ดอก
อืม
กินได้ดอกคือกินเหรียญซื้อมากินเขาครับนะครับ ต้องกินเงินแล้ว เขาเบิดก็บ่จกเขาก็เหือ กินเงินแหละ จนไม่ใช่ว่าเพิ่นสิกินโปมนี่
<laughs>
ไม่ใช่ผมเพิ่นสิเป็นแบบ คือจังยายผมสมัยแต่ก่อนกับเขานี่ต้องเฮ็ดได้กินหลายมื้อ ไม่ใช่นะเราสอนให้อดออมเด้อ แต่ว่าแม่ผมเนี่ยอยากจะลูกบ่อิ่มกินโลดลูกกินโลดเพิ่นเอามาใหม่ <laughs> เนี่ย
บ้านเบียร์จะกิน
คนละอย่างกันนะ
ข้าวเยอะกับน้อย
ก่อนผมกินกับหลาย
เป็นทุกคน เป็นทุกคนในบ้านเลย จะไม่มีหรอกมานั่งกินกับเล่นอย่างเงี้ย ถึงมีให้กินเล่นก็ไม่กิน กินไม่เป็น แต่ว่าเฮ็ดคลิปเฮาต้องกินแบบจั่งซี้ค่ะ
ถึงใจป้าเนาะ
ถึกใจเพิ่นจ้ะ
เป็น อาหารที่กินแล้วบ่อ้วน ตัวจะกินข้าวหลายครับ กินจักหน่อยอิ่มหิวอีกได้นี่เนาะจักหน่อยเนี่ยเป็น อาหารสมุนไพร
จังว่าเพิ่นหิวดู๋อะ
ได้อาหารชั้นสูงมาใส่อีก ไข่มดแดงแห้งเข้ากันครับ สมัยแต่ก่อน พ่อเฒ่าก็ลูกเขยว่าเรื่องสมัยก่อนนะบอกสู่พี่น้องฟังก่อน พ่อก็ลูกเขยไปกินแกงไหม
เป็นหยัง อืม
แกงใหม่แล้ว บ้านนี่ <coughs> กินแกงหน่อไม้ ลูกเขยกับบ่ฮู้ว่ามันฮ้อน อายมันบ่เซาแต่ว่ามันเต็มนี่แต่ว่ามือยังเข้าไปมันยังฮ้อนเด้
อืม
แต่เมื่อก่อนบ่ค่อยใส่ซ้อนนี่ครับใส่มือ ใส่ซ้อนก็เอาหยังก็ ขาบักพร้าวบ่ก็สกัดอันนั้นมันสดแต่ก่อน
อืม
บ้านนี่เพิ่นกิน ลูกเขยเอาขาบักพร้าวซดน้ำแล้วโอ้โหเอ้ยบ่ทันฮู้เนาะ เอามือจกลงไปจนสิไปหยิบนะหยิบไอ้ตอนนะ หยิบตอนหน่อไม้ ฮ้อนเด้บาดนี่ฮ้อนแล้วเพิ่นก็กัดแขวไว้จังซี่ บาดนี้ก็เอากาบมาทำท่าสดโอ้ย พ่อเฒ่าก็นั่งกินนำเพิ่นว่าลูกเขยว่าโอ้ย ว่าสิกิน ฮ้อนๆเย็นซ้ำว่าซั่น พ่อเฒ่ากัน โอ้ยพ่อเฒ่าก็ฟังนั่นกันอู้มันเย็นอีหลีตัวนี้ซั่นพ่อเฒ่าก็เอามือจับลงไปให้กันตัวนั้น พ่อเฒ่ามือลงไปฮ้อนบาดนี้ นี่ว่าเออเอิ้นเอออยู่แต่ว่าย่านเสียฟอร์มจุ่มลงคือเก่า คำถามว่าโอ้ยแม่นความบักทิดตัวนี่เพิ่นว่า
ย้านเสียหน้ากันบ่
ย่านเสียหน้าพี่น้องพ่อเฒ่ากับลูกเขย บ่ถือกัน แกล้งแต่กันเนี่ยเนาะ หลายเรื่อง โอ้ยแม่นความคิดบอกตัวนี้ซั่นลูกเขยไปยืนหัวเราะอยู่ข้างหลังพุ่น เกี่ยมกินข้าวแล้ว
ต้องให้อีปอน
ปอนก็
เว้าให้ฟัง นิทานกล่อม
มีนิทานนะครับพี่น้อง
นิทานกล่อมปอนบอกแต่ละยาม นั่งสังสรรค์กันเพิ่นมักเว้าให้ฟังเบียร์หัวม่วน
ขอนิทานนะครับเรื่องเพิ่นนี่บอกฟัง อย่าลืมนะครับพี่น้อง ทุกมื้อบ่าย 3นะครับเด้อ ฝากช่องน้องใหม่น้องทรายด้วยนะครับผมปังปอน Channel ไปขอเพิ่นขอดูครับ ขอเมนูนั้นเมนูนี้เพิ่นกับเขาวนี่ เก่งกว่าผมอีก พี่น้อง เพิ่นเป็นกุ๊กเป็นเชฟมาก่อน เพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่ง ผมก็งูว่าป่านี่ล่ะแต่ว่า ทุกบ่าย 3ครับเพิ่นสิปล่อยคลิปลงทุกบ่าย 3แล้วก็ฝากช่องน้องตัมมี่ หิวข้าว 8 6 โมงแลงเนาะ ตัมมี่นี่6 โมงแลงส่วนของผมนี่ทุกตอนเที่ยงครับผมมาพ้อกันสามช่องเลยครับพี่น้องเลยฝาก ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องเลยครับผม เป็นจังไดก็เว้าสู่กันฟังลูกหลานซ้ำลูกหลานพี่น้องครับ เอาจังไดมื้อนี้กะ คันกินบ่สุภาพกินบ่ ถูกต้องบ่ควรก็ กราบขออภัยนำเด้อครับผมขออภัยพี่น้องนำสำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้คลิปหน้ามาพ้อความแซ่บใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า